สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บพบกับพวกเราสองคนน้องปะเปียและพี่คมสันเป็นประจำทุกเที่ยงคือวันจันทร์กับรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่คมสัน
สวัสดีจ้าน้องปะเปีย
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งสถานที่ที่จะรวบรวมคนที่มีความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงที่จะมาสร้างความบริหารต่อคุณตลอด1ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมไปพบเห็นกับคนเก่งกาจระดับมือหนึ่งนะครับเอาชนิดที่เรียกว่าพอเห็นปุ๊บแล้วต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นลึงแล้วก็โทรบอกรายการเราได้เลยครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะจ๊ะ
หรือว่าจะเข้าไปให้ข้อมูลได้นะคะที่แฟนเพจของเรา www.facebook.com/krabitv7 ขอบอกนะคะว่าในแฟนเพจนั้นเนี่ยคุณจะเข้าไปให้ข้อมูลก็ได้แนะนำยอดคนก็ได้หรือพูดคุยกันก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ถ้ามือหนึ่งที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love love จากทางรายการมูลค่า
3,000 บาท
3,000 บา ท
ใครที่แนะนำมือหนึ่งเข้ามาก็กรุณาติดตามผลงานของท่านด้วยนะคะอย่างที่บอกเขาว่ามือหนึ่งของใครเจ๋งจริงเราก็มอบให้จริงๆแจกให้จริงๆค่ะ
ช่วยๆกันแนะนำเข้ามาเยอะๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อการรับชมรายการของเราอย่างมันกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่าครับสาธุ
สาธุส่วน SMS นะคะก็ส่งมาพูดกันได้ที่เบอร์เดิมค่ะที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ6 บาท
โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นะเปียนะวันนี้นะ SMS เราเนี่ยนะจะต้องทะลักล้นรายการแน่นอนครับเพราะทั้ง3เรื่องในคืนวันนี้นั้นทั้งมันทั้งอึ้งทั้งเสียวครับจะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันเลย
ตะลุยเกาะพะงันเพื่อไปตื่นตาตื่นใจกับสารพัดลีลาเล่นไฟของทีมควงไฟอินเตอร์ที่จะมาทำให้คุณว้าวโดยเทคนิคขั้นเทพทั้งควงไฟข้างหน้าควงไฟข้างหลังหรือควงพร้อมๆกันก็สุดยอด พี่คนนี้ชื่อหมู เขาจะมาปั้นหมา และไม่ใช่หมาธรรมดาแต่มันคือหมาจิ๋ว พบกับความละเอียดแบบสุดๆในการปั้นหมาหลากหลายสายพันธุ์ที่ทั้งเล็กทั้งเหมือน และน่ารักเวอร์ ตื่นตากับการกลับมาอีกครั้งของเขาจอมมายาราชาเงาที่สุดของนักมายากลที่นิยมสร้างความตื่นเต้นและสร้างความเร้าใจโดยลีลาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายชนิดที่เรียกว่าไม่ว่าใครที่ได้ชมก็หายใจไม่ทั่วท้อง
ประเดิมเรื่องแรกเป็นการกลับมาอีกครั้งของโชว์ควงไฟค่ะ
โอ้ควงไฟแล้วเปียโอ้ยรายการเราเนี่ยนะควงไฟมันไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะมาทั้งเดี่ยวก็มีนะมาเป็นทีมก็มีนะแต่ละโชว์ก็มีการแตกต่างกันออกไปนะแต่คราวนี้มันจะเป็นยังไงครับเปียไหนเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
แต่ว่าโชว์ควงไฟครั้งนี้นะคะมาจากเกาะพะงันค่ะที่เขาการันตีเลยนะคะว่าเขาเนี่ยโชว์ได้ทั้งดุดันพริ้วไหวและก็ entertain คนดูสุดๆค่ะ
ได้ยินมาเหมือนกันนะเพราะทีมงานก็บอกผมเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับว่าทีมควงไฟทีมนี้นะเป็นทีมควงไฟอินเตอร์ครับนี่ไงตรงนี้ไงเลยสงสัยไงอินเตอร์ตรงนี้มันเป็นยังไงครับเปียะไหนขยายให้ฟังหน่อยฮะ
จากข้อมูลที่ทีมงานแจ้งมาเนี่ยนะคะก็อาจจะมาจากเพราะว่า 90% ของนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะคะทั้งโชว์ทั้งลีลาทั้งคนดูก็ import มาจากต่างประเทศทั้งนั้นค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่
โอ้ชักอยากเห็นแล้วครับว่าจะดุดันและเร่าร้อนสักแค่ไหนครับ
งั้นอย่ารอช้าเลยค่ะเราไปพบกับความเร่าร้อนดั่งเปลวเพลิงกันได้ที่เกาะพะงันค่ะ
พะงันไอแลนด์
I love you
สุราษฎร์ธานีบ้านผม
กระบี่ท้าชิง ในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง ปาร์ตี้ full moon ความสนุกสนานแบบ unlimit ได้ปรากฏขึ้นณดินแดนแห่งนี้ และนี่ก็คือไฟ ไฟที่บังเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของอัคคีเทพ
เราสนุกกับการเล่นไฟครับพอเราสนุกเนี่ยความสนุกพลังของเราเนี่ยมันออกไป เวลาเราเล่นเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่ายิ้มสนุกไปกับเราด้วยเพราะว่าเขาสัมผัสจากพลังของเราได้
พวกเขาก้าวข้ามผ่านคำว่ามืออาชีพ แท็กทีมที่ดีที่สุดณดินแดนแห่งนี้ I am Phoenix แคคตุส กระบองเพชรที่ตั้งอยู่ใจกลางหาดริ้นเกาะพะงันที่นี่คือจุดรวมพลระดมความมันจากผู้คนทั่วโลก ส่วนนี้ I am Phoenix สัญลักษณ์แห่งเปลวเพลิงต้นตำรับวิชาควงไฟที่พร้อมสะกดทุกดวงตาให้แนบนิ่ง เริ่มที่ทราย เพราะไฟคืออวัยวะชิ้นที่ 33 ของร่างกายเขา Jack the Finger ความเร็วของพ่อมดผู้สยบกระบองไฟด้วยปลายนิ้ว พี่แขกรุ่นใหญ่โอสคูลความยืดหยุ่นคือเทคนิคเฉพาะตัวของเขา
ครับคุณแอล จากสวิตเซอร์แลนด์เป็นเพื่อนกันได้ประมาณผม4 ปี จริงๆแล้วเขามาเรียนที่นี่ เราเจอกันแล้วเรารู้จักกันแล้ววันหนึ่งเขา <laughs> แล้วคุยกันแล้วเขาบอกว่าเขาสนใจที่จะเล่นแล้วเขาก็เริ่มหัดหลังจากนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่เกิน1 ปี เขาก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าเล่นกับพวกเราได้เลย trick เขาเยอะมาก trick เขาเยอะเขาจะมี trick หลาย trick มากแล้วก็เขาเรียกง่ายๆว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ให้เรา เกิดขึ้นตลอดคือง่ายๆว่าขยัน ผมจะบอกไม่ได้ว่าความเก่งเขาอยู่ระดับนี้เนี่ยในอาทิตย์ต่อไปเนี่ย เพิ่มขึ้นโดยที่เขาเรียกว่าไม่คาดฝัน
นี่คือ Fire Point โซ่ไฟบายยุทธนินจาเพลง Isolation ลีลานินจาแดนประดิบมันคือการควงแบบลวงตาเสมือนว่าโซ่กำลังไขว้กัน การควงแบบสปินคือการเล่นวงในทิศทางเดียวกัน Hyperloop คือการตวัดให้โซ่พันกันความยากของโชว์ชุดนี้อยู่ที่การควงโซ่ไฟสองเส้นให้ออกมาดูดุไม่เหมือนใครมือทั้งสองข้างต้องประสานกันเป็นหนึ่ง เน้นข้อมือที่หมุนเพื่อหาจุดเหวี่ยงของโซ่ พยายามเหวี่ยงจากนั้นเริ่มใส่ท่าทางเข้าไป บทบัญญัติของกระบองไฟนี้เรียกว่า Contact Staff โดยสไตล์การเล่นที่ใช้อวัยวะอื่นเข้ามาผสม นอกเหนือจากมือ จากฝ่ามือต่อเนื่องมาที่หลังมือ การควง การเหวี่ยงรอบคอไหลลงแขน เทคนิคการฝึกบังคับข้อมือก็ให้เกิดเป็นท่วงท่ากระบองอันอ่อนช้อย แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัว นี่แหละครับ นินจาเพลิง บทสรุปความบ้าสถานสะใจ
เอกกี้ที่อัคคีเทพยังต้องเรียกพี่
เขาคือ number one ของกลุ่ม I am Phoenix ที่ถูกขนานนามเรื่องความเก่งกาจ ด้วยความเร็ว และความคล่องตัวคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น จากบีบอยแถวหน้าระดับชาติณ บัดนี้เขาได้นำศาสตร์ทั้งสองแขนงมารวมไว้ด้วยกัน และทำมันได้อย่างดีเยี่ยม โยก สลับ สะบัดด้วยความเร็ว โอ้โห พระเจ้า มันเทพมาก และด้วยความเร็วของเขานี่เอง โชว์กระบองไฟนับจากนี้จะหยุดทุกสายตา พร้อมบันทึกให้จดจำจนไม่มีวันลืมผู้ชายที่ชื่อเอกกี้ กระโดด พ่น ควง หนีบสลับโยก นี่แหละครับ เปลวเพลิงที่สะท้อนร่างกายอันแข็งแกร่ง จำชื่อเขาไว้นะครับ เอกกี้ แคคตุสบา แห่งเกาะพะงัน I am Phoenix คือสมญานามของพวกเขา ทว่าจุดกำเนิดตำนานเกี่ยวกับฟีนิกซ์นี้อาจมาจากหนังสือแห่งเวทมนต์ แต่จุดกำเนิดของพวกเขามาจากความตั้งใจ ความเก่งกาจระดับมือหนึ่งที่ได้มาไม่ใช่เพราะโชคช่วย ดังเปลวไฟที่วาดลวดลาย สะท้อนความตั้งใจไปยังสายตาของคนที่มาจากทั่วทุกมุมโลก และเมื่อใดที่เปลวไฟทุกดวงมารวมกันเป็นหนึ่ง บัดนั้นมันจะกลายเป็นพลังเพลิงที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ระดับที่เราเล่นเนี่ยถือว่าสูงกว่ามืออาชีพเพราะว่าเราใช้เวลาอยู่นานมากในการฝึกกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือมากกว่าตอนนี้ก็6ปีเกือบจะ7ปีแล้ว เราสามารถบีบทั้งหาดเนี่ยลูกค้าสมมติว่าฝรั่งเดินอยู่บนหาดเนี่ยลูกค้าทั้งหาดเนี่ยมารวมกันอยู่ในที่ที่เดียวดูโชว์ของเราในที่ที่เดียว
ว่ากันว่าเรื่องราวเริ่มแรกของนกฟีนิกซ์มาจากวรรณกรรมกรีกโบราณก่อนคริสตกาล ก่อนตายนกฟีนิกซ์จะล่วงรู้ถึงชะตากรรม และมันจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างความสุข เช่นเดียวกับพวกเขากลุ่มนี้ เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่แค่โชว์ แต่นี่คือพลังแห่งความตั้งใจ ที่พร้อมจะถ่ายทอด แก่ทุกๆคน
โอ้โห เห็นแบบนี้นะครับ รู้สึกชื่นชมในความเก่งกาจสามารถของพี่ๆทุกคนเลยครับ สุดยอดครับผีสุดยอด
น้องก็ขอชื่นชมด้วยคนค่ะแหมคนเลยก็ไม่รู้ว่าทั้งลีลาความสามารถและท่วงท่าด้วยนะ มันใช่สุดๆเลยอะแล้วยิ่งตอนเฉพาะตอนกล้ามที่น้องเห็นกล้ามนี่นะคะ เช็ดน้ำลายแทบไม่ทันเลยอะ
ไอ้เปียะ
ค่ะ
หลังๆเห็นนะหลายๆชักหลายทีนะพอเปียะเห็นคนกล้ามใหญ่ๆเนี่ยนะมันต้อง ER ดีดาอะไรแบบนี้นะ อันนี้ถามจริงๆนะ ขอโทษที่อาจจะล่วงเกินนิดหนึ่งนะ ถ้าเกิดมีพี่กล้ามโตๆแบบพวกนักควงไฟเนี่ยนะมาจีบเนี่ยเปียะจะยอมคบกับเขาไหม
ค่ะ บ้าพี่หนูก็เป็นกุลสตรีคนหนึ่งนะคะ
ไม่ยอมใช่ไหมดีมาก
หนูยอมแต่เขาไม่เบ่งกล้ามแล้วค่ะ <laughs> อุยตายพูดอะไรอ่ะอุยตาย
กุลสตรีไทย
จินตนาการนะครับ มันผ่านการฝึกฝนมาแล้วอย่างหนัก เพื่อให้ทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ยง่ายหมด
กระบี่มือหนึ่ง